สวัสดีครับ อยู่กับผมโรเบิร์ตเปิดสกอร์อีกเช่นเคยนะครับ กับชี้เป้าคู่เดือด วันนี้มีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับ เป็นทางฝั่งของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ซันเดอร์แลนด์นะครับ เจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางฝั่งของลีดยูไนเต็ด ผลงานจาก สิบ รายการล่าสุดนะครับ ที่เคยพบกันมา เป็นทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับ ที่สามารถคว้าชัยไปได้ถึง สี่ รายการ ลีดยูไนเต็ดคว้าชัยไปได้แค่ สาม รายการนะครับ แล้วก็จบเสมอกันมา สาม รายการ โดยนัดล่าสุดนะครับ เจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านวันนี้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป สิบเจ็ด เกม คว้าชัยได้ เจ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ เกม มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แต้ม ทางด้านทีมเยือนลีดยูไนเต็ดแข่ง สิบเจ็ด เกมเท่ากัน คว้าชัยไปได้ ห้า เสมอ สี่ หลุดแพ้ไปถึง แปด เกม มีทั้งหมด สิบเก้า แต้ม ผลงานของเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์จาก สิบ รายการล่าสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้ถึง สี่ รายการ เสมอ สี่ รายการนะครับ แล้วหลุดแพ้เนี่ยแค่ สอง รายการเท่านั้นเอง โดยนัดล่าสุดนะครับซันเดอร์แลนด์บุกไปเสมอทางฝั่งของไบรตันมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งของผลงานทีมเยือนนะครับลีดยูไนเต็ดใน สิบ รายการล่าสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้เพียงแค่ สาม รายการ เสมอ สอง แล้วหลุดแพ้เนี่ยถึง ห้า รายการเลย โดยนัดล่าสุดนะครับลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านคว้าชัยไปได้ ชนะคริสตัลพาเลซไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง วันนี้ซันเดอร์แลนด์นะครับเจ้าบ้านน่าจะสามารถคว้า สาม แต้มได้ไม่ยาก ตรงนี้เพราะว่าจาก สิบ รายการล่าสุดนะครับที่ลงแข่งขันในบ้านตัวเองเนี่ยคว้าชัยนะครับเสมอมาเนี่ยเก้าเกมติดไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ผลงานที่เคยพบกันมากับทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นต่อกว่า วันนี้ซันเดอร์แลนด์สามแต้มไม่เกินใจ